เจ้า วันนี้เฮาจะแก๋งเห็ดขะหล่านขะเหลืองเจ้า อันนี้เป๋นเห็ดไข่ห่านเจ้า เห็ดขะหล่านขะเหลือง อันนี้สีเหลืองเจ้า เครื่องแก๋งก็จะมีนี่เจ้า มีพริก ฮ้า กะปิ หอมแดงหอมขาว จะไคร้ ใบแคเจ้า หรือว่าใบชะพลู แล้วก็ยังมีใบแมงลักเจ้า ก้อมก้อเจ้า โอเค เดี๋ยวเฮาเอาเห็ดไปล้างก่อนเจ้า เจ้า นี่เป๋นเห็ดตี้เฮาล้างแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาผ่าเจ้า มาผ่ากั๋นเนาะ ผ่าเป๋นชิ้นๆ เจ้า เจ้า นี่เป๋นเห็ดตี้เฮาผ่าเรียบร้อยแล้วเจ้า เจ้า ต่อไปเฮาจะมาต๋ำน้ำพริกเจ้า เฮาก็ใส่พริกเจ้า แล้วก็มีพริกหนุ่มตวย แล้วก็หอมแดงหอมขาวเจ้า เจ้า จากนั้นเฮาก็ใส่ฮ้าเจ้า แล้วก็กะปิเจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต๋ำน้ำพริก เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ใส่จะไคร้เจ้า กกเป๋นก้อมใส่เลยเจ้า ตุ๊บเหียก่อนเจ้า ตุ๊บแล้วก็ปาดใส่เจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยเห็ดเจ้า เจ้า ใส่น้ำล้างครกเหียหน้อยเจ้า เจ้า นี่เป๋นน้ำล้างครกเจ้า เจ้า แก๋งเห็ดนี่เฮาบ่ต้องใส่น้ำนักเจ้า เพราะว่าน้ำจากเห็ดมันก็จะออกมาเจ้า เจ้า เฮาก็ใส่ผงชูรสเหียหน้อยเจ้า เจ้า แล้วก็ตามด้วยใบแคเจ้า แล้วก็ใบก้อมก้อเจ้า ถ้าใผชอบรสส้มนี่ก็ใส่ยอดใบบะขามหรือว่ายอดส้มป่อยก็ได้เจ้า อันนี้เฮาแก๋งใส่ใบแคแล้วก็ใบแมงลักเจ้า หรือว่าก้อมก้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะแก๋งใส่ใบบะขามเจ้า โอเค แก๋งสุกแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้า